ดูดวงคนเกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 28-4 ธันวาคม 2565 คนเกิดวันศุกร์นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยต้องคอยช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่เนาะอย่ามองว่าเป็นภาระณตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยหมุนเงินแบบโอ้โห รัวมากกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวานะคะหมุนไปได้เรื่อยๆนะคะ สิ่งที่คุณหวังนะคุณจะได้ดังหวัง ในเรื่องของเงิน อาจารย์แนะนำนะคะให้คุณทำทานนะ ทำทานเสริมในเรื่องของเงินนะคะตอนนี้อาจจะยังแบบว่าเงินไม่ได้หวือหวามากนะคะแต่อย่างน้อยคุณก็สามารถหมุนเวียนได้ ในเรื่องของงาน คนที่ตกงานยังไม่ได้งาน ส่วนคนที่ทำงานอยู่นะคะมีโอกาสถูกเลิกจ้างหรือว่าตกงาน กิจการเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง อาจารย์แนะนำนะคะ ให้คุณใช้สติ ขอพรคุณพ่อคุณแม่ล้างเท้าสวดมนต์นั่งสมาธิกรรมฐาน เพื่อช่วยเสริมเรื่องนี้ ในเรื่องของความรัก ถ้าโสดให้โสดไปก่อนแต่ถ้าคนมีคู่เนี่ยมีความกังวลความเครียด ว่าสถานการณ์ต่างๆจะผ่านไปได้ไหม สุขภาพ ระวังในเรื่องของการปวดคอปวดแขนปวดขา ถ้าคนที่ทำงานหนักอยากให้พักผ่อนบ้างนะคะไม่งั้นน่ะ คุณหาเงินมา ส่งผลต่อร่างกายคุณอยู่ดีนะคะอ่ะ ไพ่ต้องการบอกอะไรนะตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญนะ อาจารย์แนะนำอย่างนี้ให้คุณนะคะได้ทำบุญลงศพและก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับ สถานการณ์บางคนรู้สึกว่าทุกข์ยากลำบากเข็นใจเหลือเกินจะได้แต่ก็ไม่ได้จะดีแต่ก็ไม่ดีนั่นแหละค่ะเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญ คุณทำให้เขาบ่อยๆซ้ำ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 ๆเรื่อยๆทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ อ่ะสรุปไพ่ อาจารย์บอกเลยว่าณตอนนี้ตัวคุณเองเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยอึดอัดจังเลยทำไมแบบ ชีวิตมันต้องขนาดนี้หรอทำไมรู้สึกว่าเอ้ยมีแต่คนกลั่นแกล้งมีคนนินทารู้สึกไม่สบายใจคิดไม่ออกบอกไม่ถูกกดดันเหลือเกิน แต่เชื่ออาจารย์ค่ะเมื่อคุณ ได้มีการ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้รับ ทำบุญด้วยแสงสว่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณทำให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลาย แล้วดีขึ้นอย่างแน่นอน